ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เอาแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แพ็คมารีวิวแล้วก็มาแนะนำนะครับ ผมมีแพลนที่จะทำโซลาร์เซลล์ในบ้านนะครับ แล้วก็ในคอนโดด้วยใช้แบบเล็กๆก่อน เดี๋ยวค่อยขยายไปใช้แบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมจะเริ่มด้วยไฟ สิบสอง โวลต์ จ่ายให้กับกล้องวงจรปิด จ่ายให้กับเราเตอร์ ซึ่งผมเคยรีวิวโซลาร์เซลล์ของ G-Link ไปนะครับ ก็เลยเกิดไอเดียเห็นตามต่างจังหวัดนะครับ เขาติดตั้งกันโครมๆเลย เขามีตัว solar charger นะครับ ตัว controller แบบนี้ใช้กันแล้วก็ตั้งค่าสามารถเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono แบบ polycrystalline นะครับ ผมก็เลยเกิดไอเดีย เอ๊ะ ถ้าเราลองศึกษาเรียนรู้บ้าง น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำคลิปไว้ให้ทุกๆท่านด้วย เป็นจุดเริ่มต้นไอเดียนะครับ ถ้าเราสามารถติดตั้งใช้กับเราเตอร์ได้ แล้วก็ใช้กับกล้องวงจรปิดเองได้ โดยใช้ส่วนประกอบที่มันราคาถูก แล้วก็พอจะมีคุณภาพบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ผมก็เลยซื้อ Battery Pack มาเต็มเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะ Battery Pack ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ผมก็เริ่มต้นจากก้อนเล็กนี่แหละครับ เอามาใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้เราเสียบอะแดปเตอร์เข้าฝั่งนี้นะครับ อะแดปเตอร์เดิมของกล้องนะ แล้วก็จ่ายออกไปหากล้องด้วยตัวนี้ แล้วก็ต่อสายไปให้กล้อง สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ใช้งานได้ดี ตัวนี้เขาจะเก็บประจุคล้ายๆกับเป็น ดี ซี ยู พี เอส เลย ถ้าเกิดไฟดับ เขาก็จะมีแบตเตอรี่เลี้ยงกล้องอยู่นะครับ มันก็เป็นไอเดียดีที่ผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นมือใหม่พอสมควรในเรื่องของ Battery Pack พวกนี้ ตัวนี้เห็นมีสองสายก็จริงนะครับ เป็นสองชุดก็จริง อันนี้ขาเข้า อันนี้ขาออก แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเขาพ่วงกันนะครับ เราสามารถต่อพ่วงเองก็ได้นะ ถ้ามีมาเส้นเดียวเนี่ยคุณก็ต่อพ่วงแดงออกไปใช้งาน พ่วงดำออกไปใช้งาน แดงกระแดงดำกระดำแค่นั้นเอง เขาให้มาสองเส้นเพื่อความสะดวกนะครับ ตัดแล้วก็ต่อพ่วงเองเลยนะครับ ขอแค่อยู่ภายใต้ขอบเขตของแบตเตอรี่ที่จะจ่ายได้ ไม่ให้มันช็อตนั่นเอง ไม่ให้มันร้อนเกินไป ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นอันนี้เป็น สิบสอง โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ นะครับ เขาจะมีเขียนสเปคไว้เสมอ voltage ในการชาร์จก็คือ สิบสองจุดหก โวลต์ เอา เก้า โวลต์ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ช่วงนี้เอาไปใช้งานกับพวกกล้อง พวกอุปกรณ์ พวกเราเตอร์ได้เลยนะครับ เป็นไฟตรงได้เลย ต่อไปเสียบตรงๆนี่แหละนะครับ แล้วก็ current คือกระแสในการชาร์จก็คือ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า แอมป์ นะครับ แล้วก็ออกไปใช้งานไม่เกิน หก แอมป์ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราใช้งานไม่เกินขอบเขตจำกัดพวกนี้มันปลอดภัยอยู่แล้วมันไม่ร้อนเลย ผมก็ใช้แล้วก็เช็คมาตลอดนะครับ ผมก็พยายามศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เอามายืนยันว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ดูปลอดภัย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจ แนะนำให้ใช้ในพื้นที่จำกัด อย่างเช่นการใช้งานถ้าเกิดว่าใช้นอกบ้านก็จะดีมาก แล้วก็บริเวณที่วางแบตเตอรี่ตัวนี้แนะนำหาภาชนะที่เป็นเหล็ก หรือเป็น คอนกรีตหรือเป็นกระเบื้องก็ได้นะครับ มาวางไว้เพื่อความมั่นใจอุ่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมก็แนะนำทางสุดโต่งไว้นิดนึงนะครับ แนะนำว่าเป็นกล่องเหล็กก็ได้ กล่องสแตนเลสก็ได้นะครับ ก็จะดูปลอดภัยมากขึ้นอีก ถ้ามันร้อนหรือมันไหม้เนี่ย มันก็อยู่ในวงจำกัดตรงนั้นนะครับ ห้ามให้วางบนกระดาษหรือห้ามใส่กล่องที่มันมีโอกาสติดไฟง่ายนั่นเอง แต่จริงๆมันไม่เกินหรอกครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเลย มันไม่น่าจะไหม้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เกินขีดจำกัดจริงๆ คุณก็ระวังเรื่องการช็อต เพราะว่าใช้งานเกินความสามารถด้วยนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ย จริงๆใช้ไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะ ตัวนี้คนละร้านกันซื้อมาทดสอบ เผื่อเป็นไอเดีย เผื่อเห็นความแตกต่างนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ สี่จุดแปด แอมป์อาวร์ นะครับ ด้วยความสามารถก็จะต่างกันไป แล้วก็ในนี้จะมี หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อยู่ประมาณ หก ก้อนนะครับ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ ซึ่งตัวเนี้ยผมตั้งใจจะเอามาทำโซลาร์เซลล์นะครับ มาต่อกับ solar charger เมื่อสักครู่นี่แหละ ตัวนี้ โอ้ ดูมือผมนะ เนี่ยครับ ค่อนข้างใหญ่มาก สิบสอง โวลต์ แรงดันเนี่ย ให้คุณมองอย่างนี้นะครับ พยายามทำความเข้าใจไปด้วยกันก็คือ สมมุติว่าเขาเปรียบเสมือนน้ำ แรงดันอิเล็กตรอนก็เหมือนแรงดันน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟ สิบสอง โวลต์ก็เหมือนเราเอาแท้งน้ำไปไว้ชั้นสอง อ่า เปรียบเทียบอย่างเข้าใจง่ายๆ ง่ายสุดเลย ถ้าเกิดเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็เหมือนเอาแท้งน้ำไปไว้ที่ดาดฟ้าของตึก ก็ตีว่าตึก สามสิบ ชั้นแล้วกันจะได้เข้าใจความแตกต่างนะครับ เวลาที่เราเอาแท้งน้ำไปไว้ตึก สามสิบ ชั้นเนี่ย ชั้นหนึ่งมันจะแรงดันมากนะครับ เวลาเอาอุปกรณ์ไปต่อใช้งาน เอาก๊อกไปต่อเนี่ยมันมีโอกาสพังแตกอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแท้งน้ำไปไว้ชั้นสองเนี่ย ก็เหมือนไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เทียบกันให้เห็นภาพประมาณนี้นะ แล้วเวลาแรงดันน้ำมาเนี่ยมันจะพอใช้พอดีฉีดรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ สายก็ไม่แตกไม่บวม อ่า ก็จะประมาณนี้ เช่นเดียวกัน เวลาเราเล่นกับไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย มันโดนมือโดนตัวแล้วมันไม่ช็อตนะครับ มันปลอดภัยดี ผมก็เลยเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเพื่อศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจแบตเตอรี่พวกเนี้ยถ้าเราต่ออย่างถูกต้องเอาไปใช้งาน มันก็ไม่เป็นไร อย่าให้มันช็อตกันก็พอ เพราะมันช็อตกันเนี่ยมันจะร้อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบแปด แอมป์อาวร์ นะครับ หรือว่า สองหมื่นแปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ก็เอามาใช้กับโซลาร์เซลล์ผมจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วค่อยๆศึกษาไป แล้วก็แนะนำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เป็นซีรีส์เลยผมจะทำเป็น playlist เอาไว้ว่าการใช้งานแบบไหนดี แบตเตอรี่แบบนี้ดีไหมนะครับ แล้วมันร้อนหรือเปล่า รวมถึงถ้าจะประยุกต์ใช้งานให้ดีขึ้นต้องทำยังไง ต่อพ่วงกันแบบไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็น ขาเข้าก็คือชาร์จด้วย DC สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดหก ซึ่งปกติแล้ว ในสเปคของเขาที่ออกแบบมาเราจะต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณจะซื้อมาใช้โดดๆนะ และเป็นแบตเตอรี่พกพาทั่วไปเนี่ย มันก็หนักพอสมควร ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อาจจะใช้เป็นเหมือน power bank DC ที่บ้าน เวลาไฟดับก็เอามาใช้งานก็ได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่เขาแนะนำแล้วที่ร้านมีขายนะครับ ร้านที่ผมซื้อมาตัวนี้ จะเป็น output สิบสองจุดหก โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ชาร์จ หนึ่ง แอมป์ เข้ากับตัวนี้ตามสเปคนะครับ ชาร์จช้าๆไปเรื่อยๆ จริงๆเขารับได้ถึง สี่ แอมป์ ส่วนการใช้งานการต่อออกไปใช้นะครับ เขาบอกว่า ต่อออกไปด้วยกระแสไม่เกิน ยี่สิบห้า แอมป์ นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์ นี่มันเยอะมากเลยนะสำหรับกรณีที่เป็นแบตเตอรี่แบบนี้ เพราะว่าเขาสามารถจ่ายพร้อมกันได้ แบตเตอรี่พวกเนี้ยเกิดจากการเอาแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาต่ออนุกรมการ สาม ก้อนนะครับ จะได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ โดยประมาณนะ แล้วก็เขาเอามาต่อขนานกันอีกนะครับ เยอะมาก นับไม่หวาดไม่ไหวเลย แล้วพอต่อขนานกันเนี่ย มันจะทำให้ เราได้ทั้งความดันนะครับ แรงดัน สิบสอง โวลต์ โดยประมาณ แล้วก็ ความรวมกันของกระแสนะครับ เกิดจากการรวมกันเขาจะทำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี บี เอ็ม เอส มาให้ด้วย Battery Management System ซึ่งเขาก็ออกแบบมาให้ทำมาให้เสร็จสรรพ อย่าลืมนะครับ ไอ้พวกเนี้ยพอทำเสร็จแล้ว คนที่เขาเอาไปทำโซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่มันมีแท่งเหล็ก แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ภายใน มีตัวเคส มีตัวโครงเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งได้ทันทีแล้วพวกนี้ครับ โซลาร์เซลล์พวกนั้นมันก็จะมีแบตเตอรี่พวกนี้อยู่ภายในนั่นแหละนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเอามาต่อใช้งานเอง เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับของซีรีส์การทำโซลาร์เซลล์ใช้งานที่บ้านอย่างง่ายนะครับ จะเริ่มต้นด้วย สิบสอง โวลต์ก่อนใช้งาน อย่างตัวเนี้ยผมใช้งาน สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ ต่อออกมาจากข้างนอก แล้วก็ต่อให้กล้องหนึ่งตัว ต่อให้พัดลมคอมพิวเตอร์ ก็อยู่ได้ประมาณวันกว่าๆนะครับ จุดเริ่มต้นก็ทำคลิปไปแล้ว คลิปนี้มาออกแบบเอง โดยใช้ทุกอย่างเองนะครับ ทำคลิปไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ยินดีรับฟังนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่มากๆ ก็เดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดหรือไม่ถูกต้องคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมก็เอาความรู้ที่ได้ศึกษามาแล้วก็มาแชร์ไว้ทุกๆท่านที่เป็นมือใหม่ด้วยกัน ลองศึกษาและลองทำเองนะครับ ถ้าคุณทำเป็นเนี่ยคุณสามารถขยายความรู้ไปได้เรื่อยๆนะ ผมก็เป็นเหมือนไอเดียเริ่มต้นจากการศึกษาบางทีอาจจะใช้คำว่าลองผิดลองถูก แต่ยังไม่เคยช็อตนะครับ ก็เอามาแนะนำประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาแบตเตอรี่ที่ราคาถูกมากมาแนะนำตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผง poly กับ mono ต่างกันตรงไหน ผมก็ซื้อผิดมาซื้อพลาดมาเพื่อที่จะรีวิวนี่แหละครับ ลองซื้อมาเปรียบเทียบความแตกต่างซิก็เออโอเค มันดีต่างกันชัดเจนก็ไม่เป็นไร ถือว่าใช้งานได้ทั้งคู่ แต่ว่ามันควรจะซื้ออีกแบบนึง ก็ถือโอกาสเอามาแนะนำทุกๆท่านนะครับ จะได้เป็นความรู้เอาไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ